ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ 30 ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าเกาหลีมาแล้วหนุนไทยหวดเขมรสุดคาที่กันเลยทีเดียวพร้อมกับฮุนเซนครับจนตรอกไม่ยอมรับว่าไทยเนี่ยใช้กำลังยึดกับเส้นเขตแดนล่าสุดซึ่งก็ยังรวมถึงอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราแบบเรียลไทม์นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักแต่เขมรก็ยังมีการล้ำโดรนไทยเรามาอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันจนทัพไทยเราเนี่ยยื่นคำขาดออกไปครับก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของกองทัพภาคที่2นั้นเนี่ยยังคงมีการก่อกวนยั่วยุจากฝั่งเขมรอย่างต่อเนื่องซึ่งก็เป็นรายงานจากกองทัพภาคที่2เองนะครับก็ได้ออกมาระบุว่าภาพรวมเนี่ยยังไม่มีการปะทะกันด้วยอาวุธหนักแต่อย่างใดแต่ในส่วนของการก่อกวนจากเขมรครับก็ยังคงตรวจพบความเคลื่อนไหวทางทหารฝ่ายกัมพูชาอยู่ในหลายพื้นที่นะโดยเฉพาะการส่งกำลังบำรุงครับและการใช้โดรนเพื่อตรวจการฝ่ายไทยเราทางพื้นที่ปราสาทพระวิหารเอยผามอยแดงห้วยตามาเรียและยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเคลื่อนย้ายจากบ้านโกมุยครับไปยังปากช่องคานมาอันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับเขมรเองเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันก่อนนะครับตั้งแต่พื้นที่ภูมะเขือก่อนเลยนะครับภูมะเขือช่องโดนเอาพลานยาวพลานหิน8ก้อนฝั่งไทยเราครับสามารถตรวจการพบโดรนเนี่ยบินว่อนถึง10ลำบินจากบริเวณหลังเนิน281นะครับมุ่งหน้าสู่ภูมะเขือที่ความสูงประมาณ 1,000 เมตรซึ่งก็คาดว่าอาจจะเป็นการตรวจแนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเรานะส่วนอีกหนึ่งพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับก็เป็นช่องสงำยังคงเงียบสงบอยู่กับบริเวณนั้นอีกจุดหนึ่งอีกพื้นที่หนึ่งครับเป็นชายแดนจังหวัดสุรินทร์เองในพื้นที่ช่องจอมช่องเปลือแล้วก็ช่องระยีเนี่ยยังไม่พบความเคลื่อนไหวที่สำคัญเลยนะครับส่วนพื้นที่ปราสาทคณาเองก็ตรวจพบทหารกัมพูชาครับเดินออกลาดตระเวนคาดว่าเป็นการเฝ้าติดตามการปฏิบัติงานของฝ่ายไทยเราถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้เราก็ต้องระวังเรื่องทุ่นระเบิดไว้ด้วยนะครับเพราะเขมรมันรู้แหละว่าเราลาดตระเวนไปตรงไหนบ้างอีกจุดหนึ่งพื้นที่หนึ่งครับบริเวณปราสาทตาเมืองทมณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็สามารถตรวจพบโดรนจำนวนมากประมาณ31ลำเลยครับบินเข้ามาในพื้นที่การสู้รบและก็แนวหมู่บ้านใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องซึ่งฝั่งไทยเราครับก็สันนิษฐานออกมานะว่าเป็นการตรวจแนวการวางกำลังของฝ่ายไทยเราว่าวางจุดไหนกันบ้างส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะครับชายแดนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยในพื้นที่ช่องสายตะกูครับก็สามารถตรวจพบโดรนราว50ลำเลยครับบินจากทางทิศตะวันตกไปยังทิศเหนือที่มีความสูงประมาณ 900-1,000 เมตรคาดว่าเป็นการตรวจทางทหารเช่นเดียวกันก็สถานการณ์ล่าสุดนะครับตลอดทั้งวันเลยยังไม่พบการปะทะด้วยอาวุธหนักหรือว่าการยิงตอบโต้โดยตรงมันอยู่ในช่วงของการหยุดยิง 72 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วแต่ก็ถือว่ายังมีความเคลื่อนไหวอยู่ครับทั้งการเตรียมกำลังการเคลื่อนย้ายกำลังบำรุงและก็การปฏิบัติด้านข่าวกรองอย่างต่อเนื่องซึ่งเราก็ยังสามารถตรวจพบรถบรรทุกเนี่ยน่าจะประมาณ 30 คันได้ในการส่งกำลังบำรุงของเขมรเองแล้วก็ส่งเสบียงต่างๆอันนี้เป็นสถานการณ์ล่าสุดตามพื้นที่แนวชายแดนของกองทัพภาคที่2นะครับที่เขมรก็ยังดื้อด้านไม่เลิกซึ่งก็ยังถือว่าเป็นท่าทีปรปักษ์ต่อกันอยู่นะครับโดยเฉพาะการพบโดรนหนาแน่นเนี่ยมากกว่า 250 ลำที่ทางกองทัพภาคที่2ออกมาเปิดเผยเองโดยตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเลยครับเราก็มีการตรวจพบโดรนบินจากฝั่งกัมพูชาล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยเราเป็นจำนวนมากกว่า 250 ลำย้ำอีกครั้งว่าเยอะมากนะครับแล้วก็บินหนาแน่นในพื้นที่ช่องบกช่องอันม้าเขาสัตตโสมซัมแตดวนตวนช่องกลางปราสาทตาเมือนโทมครับแล้วก็ช่องสายตะกูโดยกองทัพภาคที่2ก็บอกว่าการกระทำดังกล่าวครับเข้าข่ายเป็นการยั่วยุและละเมิดมาตรการลดระดับความตึงเครียดซึ่งฝั่งเราเองก็เลยยื่นคำขาดออกไปว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะเราก็มีความจำเป็นจะต้องพิจารณาทบทวนการดำเนินการเกี่ยวกับการปล่อยตัวกำลังพลกัมพูชาครับจำนวน18นายตามที่สถานการณ์และก็พฤติกรรมที่เกิดขึ้นอันนี้ก็ยื่นคำขาดไปเลยครับแล้วรายงานล่าสุดออกมาสิ่งที่เขมรตอบกลับก็เป็นการยอมทุกอย่างนะครับล่าสุดเนี่ยพลโทมาลีโสเจตาก็ได้ออกมาแถลงการด่วนๆนะครับบอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีการบินโดรนล้ำไป250ลำแต่อย่างใดและก็มีคำสั่งออกมาเลยจากฝั่งเขมรนะครับบอกว่าห้ามบินโดรนที่ไม่ได้รับอนุญาตทั่วประเทศเลยนะโดยเฉพาะจังหวัดใกล้ชายแดนไทยของเราอันนี้เป็นคำสั่งล่าสุดของเขมรที่มีการแก้ต่างออกมานะครับจะเชื่อได้ไม่ได้เนี่ยคงต้องมาลุ้นกันผมก็ยังคิดว่าเขมรยังจัดบินเหมือนเดิมแหละเพราะว่าการออกคำสั่งมาแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นทางการทูตมากกว่าเพราะว่ามันจะได้มีเรื่องข้อแก้ตัวนะครับถ้าเกิดว่าพบโดรนแล้วเนี่ยเขมรก็จะบอกว่าฉันได้ออกคำสั่งห้ามบินโดรนไปแล้วแต่ถึงอย่างไรในสถานการณ์แนวหน้าเนี่ยเราก็คงยังจะตรวจพบอย่างต่อเนื่องกับโดรนที่เขมรบินล้ำเข้ามาก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตสถานการณ์กันหลังจากนี้นะครับว่าเขมรจะหยุดจริงไหมการหยุดยิงเนี่ยเอาละมันอัดครบไปแล้วเราก็เตรียมที่จะปล่อยตัว18เชลยศึกของเขมรเองเพราะว่าอยู่นานเนี่ยกินจนอ้วนเลี้ยงไม่ไหวเหมือนกันนะครับให้ฮุนเซนเนี่ยกลับไปเลี้ยงเองเอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับก็ต้องบอกเลยว่ากองทัพเรือภาคที่1ได้เปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบเลยครับกับเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์จับน้ำมันเถื่อนครับที่ขนมากกว่า 10,000 ลิตรกันเลยทีเดียวโดยเหตุการณ์นี้ครับดุเดือดกลางทะเลเพราะว่าทัพเรือภาคหนึ่งเนี่ยได้มีการเปิดปฏิบัติการสายฟ้าแลบครับสกัดจับเรือน้ำมันโพลนิกลอบขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยมากกว่า 10,000 ลิตรซึ่งการปฏิบัติครั้งนี้ครับก็เป็นไปอย่างฉับไวและก็เด็ดขาดเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของฝั่งไทยเราครับเข้าควบคุมสถานการณ์ได้แบบเบ็ดเสร็จพร้อมกับตรวจยึดของกลางควบคุมตัวผู้ที่เกี่ยวข้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเข้มงวดเหมือนเดิมซึ่งน้ำมันนี้เนี่ยอาจจะมุ่งหน้าไปยังฝั่งของเขมรก็ได้นะครับเพราะก็มีข่าวมาว่าเขมรเขาขาดน้ำมันอย่างหนักเนื่องจากเราปิดด่านเราปิดน่านน้ำทะเลเหมือนโดยเฉพาะน้ำมันเนี่ยเราสกัดจับแบบเข้มงวดเลยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเครื่องการันตีครับว่าฮุนเซนเนี่ยน่าจะเริ่มอดอยากและก็หิวโซเป็นอย่างมากกับเรื่องของน้ำมันเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกประเด็นหนึ่งนะครับสถานการณ์ตอนนี้ฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเปิดภาพปักธงหลายต่อหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นปราสาทตาเมือนธมจุดปราสาทตาเมือนธมเนี่ยโอ้โหผมไม่คิดว่าฐานที่มั่นจะใกล้กันขนาดนั้นนะครับคือมองเห็นกันเลยซึ่งเขมรก็ยังอยู่ปกตินะครับยังไม่ได้มีการฐานแตกหรือว่าถอยร่นออกไปแต่อย่างใดพยายามเข้าตีเราแต่ว่าเข้าตีไม่ได้ก็อยู่ประจันหน้ากันแบบนั้นแล้วก็ยังมีช่องระยีนะครับที่เราปักหมุดปักธงได้รวมถึงพื้นที่บ้านหนองจานที่ด่านไทยเราเนี่ยยึดคืนตามเส้นสีน้ำเงินเอาไว้ได้ทั้งหมดแล้วกับแผนที่มาตราส่วน1ต่อ 50,000 ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับในโซนกองทัพเรือเนี่ยก็มีรายงานว่าสะพานเหล็กใจจุมเนี้ยที่ S16 ของไทยเราเนี่ยขึ้นถล่มไปบริเวณในพื้นที่ตำบลธรรมดาในฝั่งกัมพูชาเองนะครับที่เคยได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในการปะทะกันแต่ล่าสุด